สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้มาย่างต้นกระเทียมกับแม่ตู้นะคะ ว่าสิเป็นทรงใด แม่ตู้เอาแก๊สย่างเลย มีอิหยังก็เฮ็ดไปนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่จ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้จะย่างมันนะ ย่างแล้วเฮามาลองกินกันเบิ่งว่ามันสิเป็นทรงใดเนาะ ย่างทีละหน่อยก่อน ตรงนี้แม่ตู้ว่ามันจะบ่แซ่บดอก เพราะแม่ตู้จะกินทางนี้นะ เริ่มไหม้แล้วจ้ะทุกคน ทั้งบ่เป็นหยังนะคะ ได้เลย เพราะว่าเฮาจะกินทางในจ้ะ ไหม้ได้เลย โอ้ ดำปืด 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 ดำปื้อ ตอนนี้เริ่มจะดำแล้วจ้ะทุกคน ค่อยๆปิ้งไป ดำบ่เป็นหยังนะคะ เดี๋ยวเฮาจะไปแกะกินเนาะ ไข่แม่ตู้ก็อังๆไว้ เฮ้ย เดี๋ยวแตก <laughs> ซอมเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะคะ มันจะควันนี่ เห็นไหม ควันมันจะขึ้นมาก็คือว่าทางในน่าจะสุกแล้วนะ แต่ว่าแม่ตู้อยากให้มันเกรียมอีกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า อันนี้บักเขือจ้ะทุกคน บักเขือ ย่างให้มันเหี่ยวๆไปเลย <laughs> บักเขือม่วง เอามาย่าง มากินคือกันเด้อทุกคนเอ๋ย นี่เห็นบ่ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆ ลางคนเพิ่นอาจสิเอาไปอบเนาะ แต่แม่ตู้นี่ใจเย็นตึบกันเลยอะ บ่เป็นหยัง เอาแบบนี้ละ ดำๆเฮานี่ละ ยามนั้นเฮาจั่งไปปอกเอาจ้ะ หอมมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย สุกแล้วนะคะ ต้องย่างโดนๆ เพราะว่าหน่วยมันใหญ่เนาะ น้องไข่ก็จะสุกแล้ว นี่ อังๆไว้นะคะ อังๆไว้ เว้ย <laughs> จิ้มบุบเลยอะ <laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่ตู้จะเก็บไว้มื้ออื่น นี่เลย ไข่ก็สุกแล้วนะคะทุกคน ไข่แม่ตู้ก็สุกแล้ว กินแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้ถ่ายำจ้ะทุกคน ไว้ถ่ายำเนาะ จ้า ตอนนี้กระเทียมของเฮาก็ย่างแล้วนะคะ อาจจะดำไปหน่อย ไม่อาจละ ดำ ดำแข็งๆเลยล่ะทุกคน เพราะว่าเฮากินทางในมันเนาะ ถ้าผู้ใดมีเตาถ่านได้ก็ภูมิใจนำเสนอ อ่ะ มาเบิ่งกันเลย นี่ นี่ อ่ะ มา นะคะ นี่ หอมมากเลย หอมกระเทียม กระเทียม กระเทียม นี่ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ นี่ควันตวดๆเลยนี่ทุกคน ควันตวดๆเลยนี่ <laughs> เห็นบ่บุ อ่ะ เดี๋ยววิธีการกิน นี่เลย เฮากะปอกนะคะ นี่ อู้ หอมมากเลยทุกคน นี่เลย นี่ ปาดโธ่ เดี๋ยวมื้อหลังสิเอาไปซุป เดี๋ยวแม่ตู้สิพาเอาไปซุปกิน นี่เลยจ้ะ อย่ากินอันดำๆมันเด้อทุกคน อันดำๆบ่ต้องกิน กินอันบ่ดำ เดี๋ยวแม่ตู้ลองนะคะ นี่ นี่ โอ้ ฮ้อนเด้อทุกคนเอ้ย โอ้โธ่ ฮ้อน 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 เอา นี่ เอา มา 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 อันใดมันไหม้เฮาก็บ่กินมันเด้อ กินแต่ที่มันหวานหวาน อันนี้ก็ขอกินก่อน อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งว่าแม่ตู้กินจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ย นี่ นี่ โอ้โห ขอบอกเลยนะว่ามันหวานเนอะทุกคน หวานนะคะ เนี่ย ถ้าย่างแบบนี้แล้วเอาไปกินกับแจ่ว หรือว่าตำแจ่วได้สิ โอเค นี่แม่ตู้เอามา แม่ตู้เอามาผัดใส่สปริงโรล หวานน่ะทุกคน ลองเบิ่งเด้อ เนี่ย เส้นมัน บ่แม่นเส้นผมเด้อ <laughs> บ่แม่นเส้นผมแม่ตู้เด้อ ถึงมันจะหงอกแล้ว <laughs> ว้าว ไม่น่าเชื่อ นี่ ควนตวดๆ เด้อพี่น้อง ควนตวดๆ กินนำข้าวได้เลยนะทุกคน ก็หวานอ่ะ อารมณ์ประมาณเวลาเฮาลวกหอมเนาะทุกคนเนาะ ว้าว กินเลยครับ กินเลย ลองดู สองต้นก็เหลือแล้วทุกคน ว้าว นี่ ไข่ยังปิ้งอยู่ <laughs> เนี่ย น่ากินมากเลยทุกคน แซ่บพร้อม ขอบอกเลยบ่ได้โม้เด้ ถึงสิขี้โม้ แต่ว่ามันแซ่บอีหลีเด้ เหมือนเฮาลวกหอมเนาะทุกคนเนาะ ขอควรระวังนะทุกคน ถ้าย่างก็คือต้องย่างให้สุกนะคะ ซั้นมันก็คล้ายๆกินกระเทียมดิบอะ <laughs> สีสวยมากค่ะ มันตั้งหูเลย โอเคจ้ะพี่น้อง แล้วมาเจอกันใหม่กับแม่ตู้ผู้ขี้โม้ สวัสดีค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะทุกคน แซ่บดี